จุดหมายปลายทางวันนี้คือวังเวียงมนีพวกเราจะเดินทางไปวังเวียงจะไปมอบเหือมอบแบตเตอรี่ให้นักเดินเหือวังเวียงหนาอยู้สึกว่าวังเวียงนี่จะคึกคืนเสียงเหือจะเป็นเสียงที่ว่าค่อนข้างรบกวนและมีมลพิษทางเสียงค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าบางองแฮมหล่ของแฮมที่ติดอยู่แคมป์่นนะ้ำซองตอนเศร้าจะได้ยินเสียงเหือเห็นให้แคกหลายคนก็ บ่อยากตื่นดึกก็ได้ตื่นเดึกนะนะฉะนั้นเพื่อแก้ไขปัญหานี้ทางทีมงานพวกเราได้มีการาสร้างแบตเตอรี่เพื่อสนับสนุนให้สาวเมืองวังเวียงใส่หรือว่าโดยเฉพาะนักเดือนเหือเนอะนักเดือนเหือวังเวียงไปทดลอง3ามลำเมื่อน,นี้จะเป็นวิธีมอบอยู่ท่าเหือวังเวียงเนาะจะไปมอบให้สมาคมนักเดือนเหือเพื่อเดือนนัก ครับเหงือสำหรับนักท่องเที่ยวอ,อยู่ท่าเหงือวางเวียงเดี๋ยวจะเป็นยนทังไดไปเบื้องบรรยากาศนากันเนาะตอนนี้รู้สึกว่าบ,บรรยากาศสองฝั่งทางออกจากอุโมงไปอากาศดีหลยเมืองวังเวียงอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะถ้าผู้ใดจะมาลินน้ำตอนเศร้ารู้สึกว่าจะหนาวหลยแต่วางเวียงตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวเกาหลีหลายคน,นอพอยพี่น้อง Bodies below, filled with whispers of love On this road, every seed took delight From sunrise to starlight, day to night Nature's canvas unfolding so grand In this journey, we're living unplanned City streets pulse with energy so bright Neon signs flashing in the depths of night Skyscrapers stand tall, reaching for the sky as we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living on plan. On this road, every scene's with the light. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas, of falling, so grand. 합니다ก็ได้มาทึ่งตัງเมืองวังเวียงเป็น Thiai p ້ a h o y เนะตอนนี้พวกฮ่องกําลังจะเดินทางเข้าไปซูทาหื้อเข้าไปซูทาหื้อวังเวียงก็บ่ได้ไก่จากตัวเมืองก็อยู่ทาแม่น้ำซองซึ่งว่าเป็นเขาท้องวัดทาหื้อສຸກທสุกทาวีสุกทาวรสุก แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปเบ่งบรรยากาศท่าเหงือน้ากันเนาะแต่ว่าก่อนจะไปก็เบ่งบรรยากาศพาโนรามิกวิวของเมืองบางเวียงที่ว่ามาเที่ยวช่วงฤดูหนาวนี่ถ้าผู้ใดอ่าเกรียมเสื้อกันหนาวมาก็ถือว่าลมพัดแหงพอสมควรเนาะเสื้อกันลมเสื้อกันหนาวนะตอนนี้พวกเขามาฮอดท่าเหงือเป็นทีเทียวหอยแล้วก็เกรียมสถานที่เพื่อจะมอบแบตเตอรี่แต่ว่าก็จะต้อง,ต,องต้องได้รอ าทางทางชาเมืองเพื่อนจะมาเป็นสักขีพยานมาเป็นพยานม,มอบแต่ว่าในการมอบแบตเตอรี่มือนีเนาะก็ไปเบิ่งปันไปเบิ่งปันไปเบิ่งไปสมบรรยากาศไปเบิงไป,ไ,ปไปสมบรรยากาศ,ไปไปากาศนักท่องเที่ยวและก็ชีวิตวิธีชีวิตการเดินเหือของสาวเดินเหือก็ถือว่าคึกคืนพอสมควรเนาะส่วนหลายแขกส่วนลายนี่จะเป็นแขกเกาหลีกับแขกจีนผมสิกว่า80%จะเป็นแขกเกาหลีและก็ แขกจีนจะมีจํานวนหนึ่งแขกทางยุโรปนี่ก็มีน้อยหนึ่งเห็นสองสามคนนี่แหละบ่เห็นหลายนอกจากนั้นจะเป็นแขกทางเกาหลีสล่วนใหญ่รู้สึกว่าบรรยากาศคึกขึ้นเสียงดังพอสมควรถ้าหากว่าบ้านพักของแฮมอยู่แคมน้นํานี่ต้องการพักพรนี่คิดว่าอาจจะบบได้พักวรเลยเพราะว่ามีการเดินทีไปไปมาตอนนี้ก็ได้มาถึง พิธีที่จะมอบเรียบร้อยแล้วเนาะทางเจ้าภาพเจ้างานเพื่อนก็ได้มาเฮ็ยห้อยเนาะซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากประเทศออสเตรียแต่ว่าก่อนจะมอบเนี่ยมอบก็ได้มาสาธิตในการพิธีการใส่การเปิดการปิดแบตเตอรี่ในการกวนไว้ทั้งหลายเพื่อให้ปลอดภัยเงินทุกคนก็สนใจว่าใส่ใดมันจะคุ้มบ่เพราอเอาใส่แบตเตอรี่นี่มือหนึ่งเสียเงินประมาณ12,000งพันกีบขาสับขาไฟประมาณเจ็ดพันกีบ แบตก้อนหนึ่งก็ใส่ได้ไปมาสองไปมาสองรอบถือว่าใส่ได้เนาะสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนีงน่แหละแล้วแต่ว่าความเร็งความจุอันของวิธีไซนของแต่ละคนก็ถือว่าประหยัดแล้วก็เงียบอีกหลายคนก็สนใจหลายคนก็มีความสนใจและมีความกังวลน,นิดน,นึงเพราะว,าว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่เนี่ยก็มีความเป็นห่วงว่ามันจะปลอดภัยบ่ แต่ทางทีมงานผู้ผลิตผู้ออกแบบหลังจากนั้นก็ได้มีการทดลองสาธิตและให้ทางฐานเจ้าเมืองให้ทางผู้สนับสนุนเนาะแล้วก็ให้ทางอ่าสถานลาลทูตออสเตรียซึ่งเป็นสถานทูตออสเตรียเนาะซึ่งว่าเพิ่นเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ได้มาเปิดมาห่วมงานมาเบิงการทดลองการใส่ตัวจริงลองเบิงก็ได้ขี่เห่อลองเบิงก,กันด้วกันเสียงเงียบสามารถลมกันสามารถ ถ่ายรูปวิดีโอไปก็ได้นะถ้าหากว่าเราใส่จากมันเสียงดังาอาจจะบร่ได้ยินเสียงรวมกันเลยเนาะแต่ใส่แบตเตอรี่ของที่พวกเขาเมอาให้มืมินนี้เงียบรวมกันไปได้สบายเลยพีน่น้องก็ถือว่าเป็นอีกนะวัตกรรมหนึง่งเพื่อจะลุดพ้นมูลพิษทางเสียงนี่ทานเจ้าเมืองเพื่อนก็ได้ลองขี่ลงเมนเนาะมีแบตเตอรี่ใส่แล้วลงเบิ่งมันก็แหงพอสมควรเลยก็ถือว่าสามารถใช้ได้ปกติโอ้โห ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่ง,<อ>งที่ว่าครั้งแรกวอรนี้ยใจว่าทั้งประเทศอื่นเคยมีวอร์นี้เราเป็นครั้งแรกในประเทศลาวเฮาแล้วก็สร้างผลิตอยู่ในประเทศลาวเฮานี่เนาะแต่ว่าเป็นเซี่ยวสารทางด้านประเทศฝรั่งเพิ่นได้มาออกแบบและผลิตแบตเตอรีต่ตัวนี้ให้แก่นักเดินเหือเพื่ออามาใส่ประกอบสําหรับเหืออันนี้เ็ครบเสร็จเลยเนาะครบเสร็จเลยนี่ก็ได้ไปขี่ไปลองมานํากันหลายคนก็รู้สึกว่าประทับใจ เสียงเงียบก็ถ <the> ือว่าภารกิจเสร็จส <shallow> <speaking poems> ิ้น <or> ด <coping> ้วยดีเนาะถือว่าได้มอบไปแล้วสามลำทดลองลองเบิงทดลองให้รปส่วนลองใส้เบิงจะเป็นยังไงแล้วก็พวกเขาจะมีการติดตามไประยะหนึ่งเบิงว่าจะมีปัญหาอย่างบ่ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ ถ้าหากว่ามันบมีปัญหาแล้วก็มีผู้สนใจก็สามารถที่จะผลิตเพิ่มเนอะถือว่านักท่องเที่ยวก็หลายพอสมควรเมืองวังเวียงขอขอบใจเด้อถ้าผู้ใดมาเมืองมาสมก็จะฝากฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อขอขอบใจ